สวัสดีครับวันนี้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับ พามาส่ง พามาชมไอ้มิตซูครับ มิตซู L สองร้อย รุ่น แอล โล เพิ่นขายตามสภาพครับ ฝากระโปรงมีผุมีพังครับ ตามอายุการใช้งานครับ ทะเบียนครับผอผึ้งฟอฝ่ายสามเจ็ดห้าเก้าอุบลราชธานีครับ ทะเบียนขาดครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับ เบิ่งช่วงล่างข้างหน้าครับ ยางยังใส่อีกได้โดนครับยาง ฝากระโปรงมีผุมีพังครับ นี่ครับมีผุมีพังครับผม ส้มคัสซีครับ กระบะครับกระบะก็มีผุมีพังครับ ช่วงล่างครับ ไปเฮ็ดสีใหม่ครับ สภาพภายในครับ รถขายตามสภาพเด้อครับเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดความสะอาดออกครับ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ครับ แคปเด้อครับรุ่นนี้มีแคป แคปบ่มีเบาะครับ แคปเปล่าๆไม่มีเบาะนะครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ รถสภาพนี่ ซื้อไปเอาไปเฮ็ดสีใหม่ครับผม Mitsu L สองร้อย รุ่น แอร์โล้ ไฟตายังใสๆนิ่งๆเลยครับ ไฟตา เพิ่นเปิดราคาไว้สามหมื่นเก้าเด้อครับ เครื่องยังสตาร์ทติดได้ปกติครับ ครับ สภาพเครื่องครับ ติดเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่นติดเครื่องให้เบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ
เออแล้วมาหาข่อยอยู่หั่นเอารถมาเอาเครื่องคือว่าได้อยู่ว่าไปเบิ่ง เราใส่เด็กเราคือกันเราความเร็วของรถ เออ แต่ตอนนี้มัน เออตอนมันเป็นโอ้นะก่อน เพราะว่าที่ลงไปเอาเครื่องอ่ะ มันดีก็คือหนึ่งมันมี power
อืมพวงมาลัยเพาเวอร์
แม่นมันตรงรุ่นมันบ่ได้ดัดแปลงรถมันคือ
อืม
ตรงรุ่น มันมีเครื่องที่อาย เอาเลยครับ นี่แหละ นี่เกียร์
บ่ควรบ่อายเลยเนาะ
มันมีเครื่องที่อาย
บ่ดันน้ำ
แล่นยิ่งเออ
น้ำก็บ่ดัน
แล่นยิ่งก็แล่นเป็นร้อยมันก็ย้อนย้อนคาดมันลื่นตอนมาที่แหละ
บ่ แล่นเป็นร้อยบ่
เออ
<laughs>
อันนี้ไอ้แทงไม่หวีไม่ด้วยดิ
บ่ เดี๋ยวให้เพิ่นสตาร์ทให้เบิ่งใหม่ครับ
เอาที่แล้ว
สตาร์ทติดตึมตัวเดียว <laughs> เครื่องยังแน่นๆเลยครับ ราคาสามหมื่นเก้าพันเด้อครับ เครื่องยังอยู่ดีเนาะ
ได้อยู่แล้ว ว่าง่ายนี่ เอามาแล้วมาเฮ็ดผ่าน
อืม
มามาเช็คใหม่ก็บ่แม่นว่า ซื้อซื้อมาแล้วก็ซื้อมาแล้วเป็นสภาพซื้อมาแล้วมาเฮ็ด
แม่นมาเฮ็ดใหม่
มาเฮ็ด เพราะอยู่กับสร้างเนาะก็เฮ็ด ตอนเอามาก็สำบายนี่แต่ว่ามาเฮ็ดเพิ่มเติมให้มันให้มันอิหยังที่มัน
ครับ
มันมันสิมีปัญหานี่เช็คบ่ให้มีปัญหาไว้เลยแรก
อืม ครับ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับผมกดแชร์ให้นำครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม